พระองค์ท่านต้องระคายเคืองน้ำพระทัย
ไอ้เบ้ มึงงงอะไรไอ้เบ้
เรียกใครวะ
มันบอกไอ้เบล
โอ้โห ไอ้เบลเก่งมากเลย มึงเรียกกูไอ้เบลเหรอ
กูไปโคพม่า กูจะเรียกมึงว่าไอ้เบ้มีอะไรมั้ย
มันเรียกติดกะลาหัวเลยไอ้เบล ว่าไง
ไม่ยกกอท่ามา ไอ้เบ้
เกลียดไอ้นี่เรียกชื่อกูเหลือเกิน
มึงเอามาแค่นี้ มึงคิดว่า มึงจะสู้พวกกูได้เหรอไอ้เบ้ไอ้หน้าต้นตีน
มันว่าไงนะ
มันบอกไอ้หน้าส้นตีน
มึงด่ากูเลยเหรอ
ใช่แล้วไอ้เบ้
ไอ้พวกมอนใหม่
ว่าไงไอ้เบ้
มึงแน่จริงอะมาเจอกูเลยตัวตัว
เฮ้ยมาไอ้เบ้
มึงเรียกกูอย่างอื่นได้ไหม
มึงกับกู ไม่ต้องมาสู้กันด้วยดาบหรอก
ไม่ต้องมาสู้กันด้วยดาบอะไรของมึงวะ
ดาบ
ไม่ต้องมาสู้กันด้วยดาบ
ใช่แล้วไอ้เบ้
แล้วมึงจะเอายังไงไอ้แช่ เอาไง
แต่มือกับกู มาเอาเหเฟ้งหน้ากันไหม เห เห เห
มันบอกเอาหินเฟี้ยงหน้ากันไหม
อะไรนะ
เอาหิน
มึงท้ากูเอาหินเฟี้ยงหน้าเหรอ
เอาเหเฟ้งหน้ากัน
ได้เลยมึงกับกูเอาหินเฟี้ยงหน้ากันยังไงก็ได้กติกามีอะไร
ได้เลย กติกามีไม่ยากหรอกเว้ยไอ้เบ้ มือเอาเหเฟ้งหน้ากู กูหยิบเหเฟ้งหน้ามึง มึงเอาเหเฟ้งหน้ากู กูหยิบเหเฟ้งหน้ามึง และถ้าหาก หน้าเขาไข่ทนเหไม่ได้แพ้ไป
เรามาพากะหินเฟี้ยงหน้า
ใช่
เมื่อหินเฟี้ยงหน้ากู
เออ
กูหินเฟี้ยงหน้ามึง
จ้า
ถ้าหน้าใครทนพิษบาดแผลหินไม่ได้ ไอ้คนนั้นต้องพ่ายแพ้
ขอต้อง
ไอ้ตาว่าป่ะ ว่าป่ะ
ฮะ
มือว่าไหม
ทำไม
มือช่วยไปหาหินกูหน่อย กูจะเอาหินไปหน้าไอ้แชมมา
เปลี่ยนเป็นทรายได้ไหม
สายมันไม่หนักแน่ก็หินหรอก
ทรายมีน้ำอมอยู่มันก็หนาอยู่เหมือนกันนะ เอาทรายใส่โถแล้วเอาน้ำทะเลใส่ลงไปแล้วก็หนาเหมือนกันนะ
ถึงแม้ว่าทรายมันจะโอนนั้นแต่มันหนักสู้หินไม่ได้หรอก
แต่กูว่าถ้าเกิดใช่เหน่ะ มันจะจาลายนะ
เอ้ยมันไม่เป็นไรหรอกขออย่าไอ้แชมมันต้องตายเพราะหินกู
หินของมึง
เอ้ยหินของกู
ไม่ต้องเปลี่ยนอย่างอื่นไปได้ไหมอะ
เอาหินไปหน้ามา โยนว่าไหม
มึงจะไปเอาของเขาอะไรทำไมอ่ะ
ยืมหินหน่อย
อะ
เอาวันนี้ไม่ได้เอาหินทับเสือวะ เอาขอบคุณ
ว้าว
มึงลงไปทำไม
โอ้โหเขาอ่ำขนาดนี้ยังจะติดละวะทำไม
นี่กูอำมา5 คืนติดแล้วเนี่ย
นี่ไง
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยอย่าเล่นกันขำมากเว้ย
ก็มาอ่ะ
แม่คนนี้ขำคิ้วลบอีกแล้ว เฮ้ยอย่าเสียเวลาเลยเอาหินเปี้ยงหน้ากันนะ
ไอ้
มึงมีแม่ทัพดีนี่หว่า
แน่น้อยไป
กูก็มีแม่ทัพดีเพราะฉะนั้นเบิกตัวแม่ทัพจากกรุงศรีอยุธยา
เบิกตัวไม่ทัพโหสาวดี